กำแพงภาษีสูงรอบร้อยปีร้อยปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
เกิด Great Depression นำไปสู่สงครามโลกความขัดแย้งอย่างรุนแรงด้วยนโยบายกำแพงภาษี มันมีผลกับ Bitcoin โดยตรงและโดยอ้อมอย่างไรคะอาจารย์
ระยะสั้นผมก็มองว่ามันก็มีช็อคมีมีอะไรอย่างงี้นะฮะราคาจะร่วงระยะยาวอย่างที่ว่าถ้า liquidity มันเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ว่าราคา Bitcoin จะขึ้นต่อผมมองว่าสิ่งที่สำคัญกับ Bitcoin ที่สุดคือ global liquidity หรือพูดง่ายๆปริมาณเงินที่ถูกผลิตขึ้นในโลก Bitcoin ถูกสร้างขึ้นมาแก้ปัญหานี้เป็นปัญหาหลักเลยก็คืออำนาจในการพิมพ์เงินที่อยู่ในมือของรัฐเพราะฉะนั้นยิ่งรัฐพิมพ์เงินเยอะ Bitcoin ยิ่งมีมูลค่าเยอะถ้าจะทำลาย Bitcoin ทางเดียวคือรัฐต้องหยุดพิมพ์เงินและต้องลดปริมาณเงินที่พิมพ์ออกมาต้องสร้างภาวะเงินฝืดอย่างรุนแรงทั่วโลกเป็นระยะเวลานานนี่คือสิ่งเดียวที่จะฆ่า Bitcoin ได้สบายๆเลยแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าการแก้ปัญหาทุกอย่างเขาจะมีคำตอบคือการพิมพ์เงินเพิ่มเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะยาวผมมองว่าตราบใดที่ fundamental นี้ไม่เปลี่ยนและ Bitcoin ยังมีกฎเกณฑ์เหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนถ้ากรณีที่เราอาจจะต้องมองโลกในแง่ระมัดระวังนะคะ ไม่อยากชวนอาจารย์มองโลกในแง่ร้ายนะคะ แต่ว่าภาพของ
อืม
worst case scenario nightmare scenario นะคะ มันก็จะถูกนำเสนอมากขึ้นเรื่อยๆ กำแพงภาษีสูงรอบร้อยปี
อืม
ร้อยปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น เกิด Great Depression นำไปสู่สงครามโลกความขัดแย้งอย่างรุนแรงด้วยนโยบายกำแพงภาษีนะคะ อาจารย์ตั้มมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง ไปถึงจุดที่แย่ ไปถึงจุดที่เลวร้ายขนาดว่ามันทำให้เกิด crisis ในระบบเศรษฐกิจและการเงิน
อืมมันอยู่ที่ความรุนแรงของมันนะนะแต่ว่าความรุนแรงที่เราเห็นตรงนี้ก็ต้องเรียกว่าถ้ามันจะเอางี้จริงๆคือคือเวลาทรัมป์ทำอะไรคนก็จะตั้งคำถามว่าเอาจริงเหรอใช่ไหมถ้า <chuckles> ถ้ามันจะเอาอย่างนี้จริงๆมันจะรุนแรงมากนะฮะรุนแรงมากนะครับซึ่งการตอบโต้ของประเทศต่างๆเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่ประเทศว่าประเทศไหนเนี่ยจะเลือกตอบโต้ยังไงถ้าทุกประเทศตอบโต้ด้วยการขึ้นกำแพงภาษีด้วยกันหมดเนี่ยนะฮะตั้งกำแพงการค้าหมดเงินไม่สามารถไหลข้ามผ่านพรมแดนได้นะฮะในหนังสือ
ใช่
The Fiat Standard มีเอ้หนังสือ The Bitcoin Standard เลยนะมีประโยคนึงที่แปลไว้ที่เขา quote มาผมจำไม่ได้ quote จากไหนนะอยู่ในบทที่สี่เมื่อเมื่อเมื่อเงินและสินค้าไม่สามารถเอ่อเดินทางข้ามผ่านพรมแดนได้ใช่ไหมเอ่อ ระเบิดจะร่วงหล่นจากฟ้าแทนนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการตั้งกำแพงภาษีในช่วงหลังสงครามโลกนะครับแล้วก็นำมาสู่สงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ก็ประวัติศาสตร์มันบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าครั้งนี้มันจะมีอะไรแตกต่างที่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องอ่ะครับผมเชิญเชิญก่อนครับ
ทีนี้ เชิญค่ะ เชิญเชิญค่ะอาจารย์พี่ตั้งจะถาม strategy
อา ถามได้เลย
คือกรณี base case หรือว่า worst case เนี่ยในเชิงกลยุทธ์กับ Bitcoin เนี่ยอาจารย์จะแนะนำยังไง แต่ว่าเชิญอาจารย์ก่อนได้เลยค่ะ
อืมอ๋อครับผมนะฮะเมื่อเมื่อกี้จะแค่พูดถึงว่าเอ่อ พอดีเมื่อเช้าผมเพิ่งโพสต์บทความไปอันหนึ่งนะฮะแปลจากหนังสือ The Sovereign Individual เล่มนี้ยังไม่ได้แปล นะครับเป็นเป็นแค่แค่มันอยู่เป็น work in progress เฉยๆ นะฮะสิ่งที่เราเห็นในโลกตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่อง เรื่องปกตินะฮะที่ที่เกิดขึ้น นะครับแต่การพัฒนาการของเทคโนโลยีต่างๆนะฮะเมื่อโลกมันมีความเสรีขึ้นนะเมื่อโลกมันเชื่อมต่อกันมากขึ้นนะครับใน The Sovereign Individual หนังสือที่ตีพิมพ์ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตนะฮะโลกเนี่ย เอ่อ cyber space เนี่ยนะฮะจะทำให้คนสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ เอ่ออยู่ที่ไหนก็ได้นะฮะเอ่อใช้เงินที่ไหนก็ได้เราจะมีดิจิเงินดิจิทัลนะที่ไร้พรมแดน นะครับเราก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้การมาของสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะจะทำให้เขาเรียกว่า เอ่อจะเปลี่ยนแปลงตรรกะของการใช้ความรุนแรงนะที่เคยครอบงำมนุษยชาติมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้น คนที่มีอธิปไตยเป็นของตัวเองเนี่ยจะสามารถหลีกหนีการกดขี่ของรัฐนะฮะของชนชั้นนำที่แสวงหาผลประโยชน์เข้าส่วนกลุ่มของตนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วมันเมื่อเกิดสิ่งนั้นขึ้นเนี่ยชนชั้นนำเหล่านี้ก็จะถูกบังคับ ให้คิดค้นวิธีใหม่ๆในการที่จะควบคุมโลกให้อยู่ภายใต้มือของเขาได้นะฮะเพื่อที่จะรักษาแหล่งรายได้ของพวกเขารัฐบาลต่างๆจะหันมาใช้เทคโนโลยีการเฝ้าระวังการตรวจสอบธุรกรรมใช่ไหมเดี๋ยวนี้จะโอนเงินลำบากมากเลย นะฮะจ่ายเงินบัตรเครดิตจ่ายมันต้องไม่ผ่านก่อนเดี๋ยวมันต้องมาต้องโทรเช็คสแกนใบหน้าอะไรต่ออะไรทั้งหลาย นะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์จะต้องพยายามถูกควบคุม ซี บี ดี ซี จะต้องเกิดนะฮะ รัฐบาลจะเข้ามาพยายามขัดขวางไม่ให้เกิดความไม่ให้ความมั่งคั่งมันสามารถหลุดพ้นจากการควบคุมของพวกเขาได้สินทรัพย์ต่างๆต้องถูกขึ้นทะเบียนเมื่อกี้ที่เราพูดถึงอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยการการยอมรับ Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ก็คือความพยายามในการที่พูดง่ายๆจะขึ้นทะเบียนเพื่อป้องกันการไหลข้ามผ่านพรมแดนของแม้กระทั่ง Bitcoin นะฮะ แล้วเมื่อรัฐไม่สามารถทำได้ไม่สามารถเก็บภาษีไม่สามารถสร้างเงินเฟ้อได้ตามปกติเพราะว่าไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยมันเข้ามาแทรกแซงและเป็นตัวเลือกของประชาชนเนี่ย นะฮะแม้แต่ในประเทศที่เคยเป็นประเทศที่มีพัฒนาการสูงมีความเป็นประชาธิปไตยสูงก็จะเริ่มใช้มาตรการที่รุนแรงขึ้นเกินขอบเขตมากขึ้นเรื่อยๆนะการเก็บภาษี เงินได้จะกลายเป็นเรื่องยากรัฐจะหันไปใช้การบังคับหรือการทำลายเอ๊ะหรือการมาตรการที่ล้าสมัยที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วการย้อนกลับไปหา tariff เมื่อร้อยปีก่อนนะฮะ ทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในในสิ่งที่หนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือคำทำนายเนาะเรานั่งอ่านแล้วก็ขนลุกดีว่าเฮ้ยเขียนมาตั้งนานแล้วนะฮะ การจับตัวประกันในรูปแบบใหม่ๆจับธุรกิจนะการใช้ใบอนุญาตนะต่างๆนานาการไป จับดื้อๆเลยก็มีนะเราจะเห็นพวกอย่างเอ่อ ซี อี โอ ของ Crypto Exchange ตามประเทศต่างๆที่ถูกจับนะในไนจีเรียเอ่อที่ที่ ซี อี โอ ของ Binance ไนจีเรียถูกจับเข้าคุกเพราะมีข้อหาว่าไปทำให้สกุลเงินของเขาเสื่อมค่าซึ่งแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย นะฮะ จะมีการพยายามบังคับให้คนจ่ายภาษี ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะ ใช้กันถึงแม้กระทั่งการยึดทรัพย์นะฮะหรือการจับเอาธุรกิจเป็นตัวประกัน นะผู้ที่โชคร้ายอาจจะถูกเลือกมาเป็นเป้าหมายถูกบังคับ ใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมนะเอ่อเรียกว่าเชือดเชือดเชือดไก่ให้ลิงดูใช่ไหมนะฮะแล้วก็ สถานการณ์เนี่ยจะย้อนกลับไปในลักษณะที่คล้ายๆกับสมัยยุคกลาง ธุรกิจที่สนับสนุนเสรีภาพทางการเงินและความเป็นอิสระของบุคคลเนี่ยนะจะถูกแทรกแซงถูกทำลายหรือถูกขัดขวางอย่างตั้งใจ รัฐบาลจะละเมิดสิทธิมนุษยชนปิดกั้นข้อมูลข่าวสารเซ็นเซอร์เทคโนโลยีที่มีประโยชน์และทำในสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นอันนี้เขียนไว้ในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับซึ่งมันคือสถานการณ์ที่เราเห็นทั่วโลก จริงๆหนึ่งในสิ่งที่ทำให้พวก Bitcoiner อย่างที่อย่างที่ว่าคือตอนเลือกตั้งเนี่ยเราก็แบบว่ามองว่าเราเห็นว่าทรัมป์น่าจะดีกว่าทางฝั่งเดโมแครตเพราะว่าเขามีนโยบายที่ขัดขวางสิ่งที่เขียนมาเมื่อกี้เยอะมากเลย นะไม่ว่าจะเป็นการเปิดเสรีเอ่อไม่ว่าจะเป็นการแบบให้อนุญาตในการเก็บรักษา Bitcoin เป็นของตัวเองอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่เน้นเสรีภาพแต่ในที่สุดแล้วรัฐก็คือรัฐ ในที่สุดแล้วรัฐก็ต้องห่วงอำนาจในการควบคุมเศรษฐกิจควบคุมธุรกิจต่างๆนะฮะมันหนีไม่พ้นที่รัฐ ไม่ว่าจะบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญของเขาคือการรักษาอำนาจและเมื่ออำนาจของเขาโดนท้าทายด้วยระบบเศรษฐกิจของโลกหรือแม้กระทั่ง ความอ่อนแอของของของเงินตราหรือของระบบการปกครองที่เกิดจากตัวเขาเอง นะฮะเขาก็จะต้องเริ่มใช้มาตรการที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง นะครับอันนี้ก็ก็เป็นยกโค้ดมานะฮะ ครับผม
ค่ะ แล้วในคือถ้าเป็นสถานการณ์แบบนั้นนะคะ แบบที่ในหนังสือระบุนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าทุกวันนี้มันก็จะคล้ายๆ แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณทรัมป์เหมือนเป็นความหวัง แต่อย่างที่อาจารย์ตั้มบอกนะคะ ณ นาทีนี้ก่อนนะ รัฐก็คือรัฐนะคะ บทบาทของ Bitcoin เนี่ยเป็นยังไงอะคะ
ในหนังสือเล่มนั้นไม่ได้บอกนะว่าอะไรชนะนะครับแต่บอกว่าชัดเจนว่ามันจะมีการต่อสู้นะฮะ ซึ่ง เพราะที่ไม่ได้บอกเพราะไม่มีทางรู้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูในอดีตใช่ไหม การแยกอำนาจสื่อสารนะฮะออกจากมือรัฐ การแยกศาสนาออกจากมือรัฐเนี่ยนะฮะในที่สุดเนี่ย เทคโนโลยีแล้วก็ประชาชนเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้ที่สามารถที่จะดึงอำนาจเหล่านี้ออกจากมือรัฐมาได้เสมอ นะครับผมก็หวังว่าการแยกเอาอำนาจการผลิตเงินการควบคุมเศรษฐกิจออกจากมือรัฐเนี่ยนะฮะจะเป็นจะประสบความสำเร็จแต่ต้องบอกว่า มันจะไม่ใช่สิ่งที่ราบรื่น ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆนะฮะแล้วก็นั่งเฉยๆแล้วในที่สุดเราก็จะมีโลกที่เสรีขึ้นยุติธรรมขึ้นไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยใช่ไหมตั้งแต่การแยกศาสนาออกจากรัฐนะตั้งแต่การแยกวิทยาศาสตร์ออกจากรัฐ มันเกิด สงครามรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งขึ้นเสมอนะฮะเกิดการใช้มาตรการรุนแรงไปจนถึงการเข่นฆ่าประชาชนทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อย่างในงาน Bitcoin Conference ปีที่แล้วผมก็จะพูดว่าสำหรับผู้ที่ถือ Bitcoin นะฮะนั่งยิ้มหน้าสลอนกันอยู่ในงานนะฮะ ชีวิตของพวกคุณถ้าเลือกที่จะเขาเรียกว่าใช้เงินดิจิทัลที่รัฐคุมไม่ได้เนี่ยนะ ถ้า จะพูดกันตามตรงคือก็ต้องระมัดระวังเพราะมันจะไม่ง่ายหรอกนะนะครับเพราะในที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อมันเป็นการท้าทายอำนาจของผู้มีอำนาจนะครับ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วมันอันตรายมากๆอันนี้ก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นนะครับผมผมเดาไม่ถูกหรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่เรามีทางเลือกสองทางก็คือ การใช้ชีวิต เสมือนปศุสัตว์ ใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างรัฐหามาให้รัฐเลี้ยงรัฐดูแลนะฮะเราไม่จำเป็นต้องมีอะไรเป็นของตัวเราเองเรามีชีวิตเรามีความสุขเราเกิดแล้วเราก็ตาย นะครับไม่ได้ต่างอะไรกับวัวกับควายที่มีชีวิตมีความสุขทั้งชีวิตจนถึงวันที่มันตายแล้วมันก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมมันถึงต้องตาย หรือว่าเราจะเป็นสัตว์ที่อาจจะอยู่นอกกรงซึ่งแน่นอนมีอันตรายจากภายนอกมีหมาป่ามีอะไรเยอะแยะนะฮะแต่มีอิสระมีความสามารถในการใช้ชีวิตเป็นของตัวเองได้ ก็ ผมว่าคนที่เลือกทั้งสองฝั่งนี้ไม่มีใครผิด
อืม
นะครับแค่ว่า Bitcoin มันมันเป็น option ในทางเลือกของของของคนที่ชอบแบบหนึ่งเท่านั้น นะ
ค่ะ
จริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้พอพูดถึง
ทีนี้คือ
quote แล้วเนี่ยนะฮะมีมี quote หนึ่งอยากจะอยากจะพูดถึงอยู่ในหนังสือ Economic in One Lesson นะฮะเอ่อพอดีเปิดมาบทที่สิบเอ็ดนะฮะเราพูดถึง tariff ใช่ไหมพูดถึงภาษีศุลกากรนะครับ ย้อนไปไกลกว่านั้นอีก นะ หนังสือเล่มนี้นะฮะเขียนขึ้นในปีหนึ่งเก้าสี่หก นะ ผมเขียนคำนิยมเอาไว้ว่าเจ็ดสิบเก้าปีผ่านไปนะฮะทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทุกคำเตือนกลายเป็นความจริงนะครับและหนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็ไปยก quote หนังสือที่เก่ากว่านั้นอีกนะฮะไป quote มาจาก The Wealth of Nations นะฮะหนังสือที่เขียนขึ้นเมื่อประมาณสองศตวรรษก่อนหน้าสามศตวรรษก่อนหน้าสามร้อยปีที่แล้ว
อดัม สมิธ
ประเทศ เอ่อ Adam Smith นะฮะประเทศไทยตอนนั้นยังไม่มีกรุงเทพด้วยซ้ำนะครับเรายังอยู่ไหนผมจำไม่ได้สุโขทัยหรืออยุธยานะฮะ เขาพูดว่า ภาษามันจะโบราณนะแปลเป็นไทยก็แปลยากๆนะฮะเขาบอกว่าในทุกประเทศนะย่อมเป็นและต้องเป็นผลประโยชน์ของมวลประชาชนส่วนใหญ่เสมอที่จะซื้อสิ่งใดก็ตามที่พวกเขาต้องการจากผู้ที่ขายมันได้ในราคาถูกที่สุด นะฮะหลักการนี้ชัดเจนยิ่งนักจนดูเหมือนไร้เหตุผลที่จะต้องพยายามพิสูจน์มัน และคงไร้ซึ่งความกังขาใดๆหากไม่ใช่เพราะวาทศิลป์อันเห็นแก่ตัวของบรรดาผู้ผลิตและเหล่าวานิชที่บิดเบือนสามัญสำนึกของมนุษยชาติให้สับสน นะฮะ ต่อมาบอกว่ามันเป็นหลักปฏิบัติของผู้ปกครองครอบครัวผู้มีปัญญาที่จะไม่พยายามทำสิ่งใดขึ้นเองที่บ้าน หากการทำนั้นมีต้นทุนสูงกว่าการซื้อ ถ้าเรา มันเป็นเรื่องที่เราเข้าใจง่ายๆนี่คือเรื่องของกำแพงภาษีนะฮะถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่ถ้าเราทำเองอ่ะมันมีต้นทุนสูงกว่าซื้อเราก็ไม่ควรทำเองช่างตัดเสื้อย่อมไม่พยายามทำรองเท้าใส่เองแต่เลือกจะซื้อเอาจากช่างทำรองเท้า ช่างทำรองเท้าก็ไม่ยอมย่อมไม่พยายามตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองแต่เลือกจ้างช่างตัดเสื้อเกษตรกรก็ย่อมไม่พยายามทำทั้งสองสิ่งนั้นแต่เลือกที่ใช้บริการของช่างฝีมือแขนงต่างๆดังนั้นด้วยการยึดถือประโยชน์ของตนเป็นที่ตั้งทุกคนจึงพบหนทางในการทุ่มเทวิริยภาพของตนเพื่อทำในสิ่งที่ตนได้มีความได้เปรียบผู้อื่น และจึงแบ่งส่วนหนึ่งของสิ่งที่พวกเขาสร้างได้ productivity หรืออีกนัยหนึ่งก็คือด้วยเงินเท่ามูลค่าส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นไปแลกเป็นสิ่งอื่นสิ่งใดก็ตามที่เขาต้องการ แนวปฏิบัติอันชาญฉลาดรอบคอบที่มีปรากฏในทุกบ้านทุกครัวเรือนนี้เมื่อนำไปใช้กับอาณาจักรอันยิ่งใหญ่แล้วทำไมมันถึงกลับกลายเป็นความโง่เขลาไปได้อย่างไร นะฮะอันนี้เป็นการตอบโต้ นักการเมืองที่บอกว่ารัฐเนี่ยนะฮะจะต้องตั้งกำแพงภาษีเพื่อป้องกันไม่ให้เหมือนพ่อที่บอกว่าอ่า ทำไมลูกต้องไปซื้อเสื้อเย็บเองก็ได้ ทำไมต้องไปซื้อรองเท้าเย็บเองก็ได้ถ้าลูกจะไปซื้อเนี่ยพ่อจะเก็บค่าออกจากบ้านไปซื้อ มันไม่ make sense ใช่ไหมถ้าเราใช้ในบ้าน นะฮะ แต่ทำไมเราไม่เห็นเอ่อ dynamic ง่ายๆนี้ในเวทีชาติแค่นั้นเอง ครับผม
ค่ะ ก็เป็น อ้างอิงหนังสือที่เป็นเรียกว่าเป็นตำรานะคะเล่มเอกเล่มหนึ่งเลยนะคะของวงการเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์นะคะซึ่งก็เชื่อในการ แบ่งงานกันทำนะแต่ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆนะคะรัฐจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะพยายามที่จะ แทรกแซงนะคะซึ่งอย่างที่อาจารย์ตามบอกนะคะมันไม่เคยได้ผลดีนะคะรอบนี้มันก็ทำให้เสียหายอย่างที่เห็นแต่ว่าเรายังอยู่ใน สภาวะที่ยังฝุ่นตลบคือกลางนะคะเราไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นแค่เกมต่อรองของคุณทรัมป์หรือเปล่าทีนี้เรื่องของภาษีจริงๆแล้วคือถ้ากับระบบเศรษฐกิจนะคะมันเห็นชัดเจนว่าถ้าทำไปแล้วมันเสียหายแล้วก็ตลาดก็แสดงอาการนั้นฟ้องอาการนั้นนะคะมันมีผลกับ Bitcoin โดยตรงและโดยอ้อมอย่างไรคะอาจารย์คะ
อืมถ้าโดยตรงมันน่าจะเป็นความเคลื่อนไหวของตลาดแล้วก็ expectation นะความคาดหวังของนักลงทุนมากกว่า นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ระยะสั้นผมก็มองว่ามันก็มีช็อคมีมีอะไรอย่างงี้นะราคาจะร่วงระยะยาวอย่างที่ว่าถ้า liquidity มันเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ว่าราคา Bitcoin จะขึ้นต่อ นะครับถ้า liquidity ไม่เพิ่มขึ้นก็ยากที่จะขึ้นต่อผมมองว่าสิ่งที่สำคัญกับ Bitcoin ที่สุดคือ global liquidity หรือพูดง่ายๆปริมาณเงินที่ถูกผลิตขึ้นในโลกนะฮะ Bitcoin ถูกสร้างขึ้นมาแก้ปัญหานี้เป็นปัญหาหลักเลยก็คืออำนาจในการพิมพ์เงินที่อยู่ในมือของรัฐเพราะฉะนั้นยิ่งรัฐพิมพ์เงินเยอะ Bitcoin ยิ่งมีมูลค่าเยอะ ถ้าจะทำลาย Bitcoin ทางเดียวคือรัฐต้องหยุดพิมพ์เงิน และต้องลดปริมาณเงินที่พิมพ์ออกมา ต้องสร้างภาวะเงินฝืดอย่างรุนแรงทั่วโลกเป็นระยะเวลานานนี่คือสิ่งเดียวที่จะฆ่า
อืม
Bitcoin ได้สบายๆเลย นะครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าการแก้ปัญหาทุกอย่างเขาจะมีคำตอบคือการพิมพ์เงินเพิ่มเสมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะยาวผมมองว่าตราบใดที่ fundamental นี้ไม่เปลี่ยน นะครับและ Bitcoin ยังมีกฎเกณฑ์เหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นจะบอกว่า strategy ของมัน นะฮะ สำหรับ Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่ว่าคุณใช้ Bitcoin เป็นอะไรเมื่อกี้เราพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าในตลาดเนี่ยคนที่เข้ามาซื้อ Bitcoin มาถือ Bitcoin เนี่ย มันมีหลายกลุ่มมากเลย มันมีกลุ่มคนที่ใช้เพื่อการเก็บออม ใช้เป็น store value นะฮะใช้เป็น safe haven มันมีกลุ่มคนที่ใช้เป็นสินทรัพย์เสี่ยงการลงทุนนะฮะเอ่อมันมีบุคคลที่เอามาใช้ไป ผูกพันกับเครื่องมือทางการเงินต่างๆ นานา derivative ต่างๆ มันไม่ได้จำเป็นต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วคุณเองก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนใดคนหนึ่งนะฮะกลยุทธ์ของเราจะขึ้นกับว่าคุณเข้ามาโดยที่คุณเป็นใคร ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไร คุณต้องมีระบบของคุณนะฮะคุณต้องมีจุดเข้าจุดออกของคุณที่สามารถทำซ้ำได้ สามารถวัดผลได้ ประเมินผลได้นะฮะปรับปรุงได้อ่าถ้าระบบมันบอกให้ออกก็ต้องออก ระบบมันบอกให้ซื้อก็ต้องซื้อ อันนี้ก็เรื่องของการเทรดการลงทุน ถ้าจะใช้เครื่องมือต่างๆ ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในเครื่องมือเหล่านั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปทำ option ทำอะไรต่ออะไรก็ตาม มันก็มีเครื่องมือให้ใช้ได้ นะถ้าคุณจะเป็นผู้เก็บออม นะครับ การเก็บออมคือการการเก็บออมเนี่ย จริง ๆ มันคือการพนันนะ นะฮะผมชอบใช้คำนี้เพราะคนไทยชอบเกลียดคำว่าพนันใช่ไหม นะแต่จริงๆแล้วการเลือกการเก็บออมเนี่ยแม้กระทั่งการออมเงินเนี่ยมันคือการ bet นะ bet อะไรบางอย่าง bet ในอนาคตของโลกที่แตกต่างกัน นะครับ การ bet เนี่ยหรือการเดิมพันเนี่ยนะฮะเป็นมาตรฐานเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตมนุษย์อยู่แล้ว ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยทุกสิ่งที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดสินใจเนี่ยมันมีผลได้ผลเสียมันมีการแลกนะฮะแล้วมันมีเรื่องของความน่าจะเป็นผสมด้วยเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง bet ตลอดเวลาทุกวินาทีที่เราหายใจ เช่นเดียวกันการเลือกว่าเราจะเก็บเงินของเราเก็บความมั่งคั่งของเราเป็นอะไร เรากำลัง bet กับอะไรบางอย่าง นะฮะเก็บเป็นทองคำ เรา bet ว่าอะไร เรา bet ว่าเงินดอลลาร์จะเสื่อมค่านะฮะและทองคำจะสามารถรักษามูลค่าได้ เก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์ เช่นเดียวกันนะครับเรามองว่าอสังหาริมทรัพย์ผลิตเพิ่มได้ยากใช่ไหมในขณะที่เงินดอลลาร์เสื่อมค่าไปเรื่อยๆมันมันเป็นโลก scenario คล้ายๆกัน ถ้าเรามอง scenario ว่าแล้วดอลลาร์ไม่เสื่อมค่าล่ะ เราจะเก็บเป็นอะไรแล้วอาจจะมีเก็บดอลลาร์เป็นบางส่วนหรือเก็บ fiat เป็นบางส่วน หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นเก็บพันธบัตร นะฮะเก็บหนี้ ใช่ไหมเก็บสิ่งที่เป็นต้นขั้วของของเงิน fiat ก็คือหนี้นะครับเพราะปัจจุบันนี้เงินคือหนี้ หรือสำหรับ Bitcoin ล่ะ Bitcoin ก็คือ bet ในมุมมองที่ว่าถ้าไอ้สินทรัพย์ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะที่มี supply คงที่มีกฎที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยนะฮะ มันมันสามารถคงอยู่ต่อไปได้ นะ แล้วมันไม่เปลี่ยนแปลง แล้วดอลลาร์เสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะตัวนี้ในเชิง fundamental ของมันเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะเป็นแหล่งเก็บรักษามูลค่าที่ดีกว่าทองคำอีก ในวันที่โลกมีปัญหานะฮะการเดินทางลำบงลำบากทองคำเนี่ยไม่สามารถขนออกนอกประเทศได้ง่าย ๆ ถ้าถ้าโลกในจินตนาการของเราที่เรากำลังเก็บออม แล้วสร้างการเก็บออมคือการสร้างเกราะป้องกัน เรากำลังสร้างเกราะป้องกันโลกที่อาจจะมีสงครามมีอะไรเงี้ย นะบางคนบอกสงครามมาอินเทอร์เน็ตไม่มีบิตคอยใช้ไม่ได้อยู่ดี ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือมันไม่หาย คุณย้ายไปในที่ที่มันมีอินเทอร์เน็ตหรือรอวันให้สงครามจบนะฮะคุณสามารถใช้มันได้ทันทีทันทีที่มนุษย์เชื่อมต่อกันได้คุณใช้มันได้ทันทีเพราะมันไม่ได้ มันเป็นข้อมูลที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกคุณไม่สามารถทำลายมันได้เลยถูกไหมนะฮะแล้วคุณสามารถขนมันไปที่ไหนก็ได้ด้วยการจำคำสิบสองคำอ่าแต่ถ้าคุณมองว่านั่นไม่ใช่ความเสี่ยงความเสี่ยงของคุณคือเทคโนโลยีจะถูกทำลายโลกจะล้าหลังเราจะกลับเข้าสู่ยุคของการค้าขายกันด้วยการขี่ม้าไปเมืองข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทองคำก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แล้วถามว่า strategy ควรจะเป็นยังไงล่ะเราจำเป็นไหมว่าต้องเบสด้านเดียวก็ไม่ต้องนะทุกวันนี้ผมถึงมีทองคำผมถึงยังมีที่ดินอยู่บ้างผมถึงมี Bitcoin เพราะว่าเราก็พร้อมสำหรับความเป็นไปได้ของโลกทุกอย่างเงินบาทเราก็ต้องมีนะฮะหนี้เราก็ต้องมีใช่ไหม นะครับ ก็ ผมมองว่าอันนี้ก็ยังเป็น เป็นมาตรฐานนะฮะ ว่าเราก็ต้องคิดดีๆว่าเราจะสร้างเกราะป้องกันให้กับอนาคตที่ค่อนข้าง extreme รูปแบบไหนไว้บ้างครับผม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ